สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงกิจกรรมสุดแสนพิเศษของเกมมดก็คือกิจกรรม Godzilla หรือในชื่อไทยว่า Monster มาแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมที่มียาวนานถึง 1 เดือนเต็มนะครับ โดยแฟรี่จะสลับสับเปลี่ยนเอากิจกรรมต่างๆเข้ามาให้เราเล่นนะครับ ตั้งแต่ฟักไข่นะครับเปลี่ยนนิสัยก็อดซิลล่านะครับ แล้วก็ช่วยก็อดซิลล่าสู้กับคิงกิโดราและสุดท้ายนะครับ สัปดาห์นี้ก็คือส่งก็อดซิลล่ากลับบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ไปตามหาฟอสซิลไตรโลไบต์ในป่านะครับ นี่เขาบอกว่าให้คุณไปรวบรวมฟอสซิลไตรโลไบต์ในป่านะเพื่อใช้ซ่อมแซมประตูแห่งเวลาและอวกาศ ก็คือประตูบานนี้ นี่อยู่บนเกาะมันก็มีนะ อยู่บนเกาะก็มีนะครับ เป็นอะไรที่สุดๆเลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของกิจกรรมแล้วนะครับ ก็สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปรวบรวมฟอสซิลนะครับนี่หน้าตาแบบนี้ ฟอสซิลหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าในแผนที่จะหน้าตาแบบไหนนะครับ นี่นะครับฟอสซิลหน้าตาแบบนี้นะครับฟอสซิลไตรโลไบต์ค้นหาได้วันละ20 อันนะครับนะไม่ต้องใช้พลังงานนะครับ แค่ส่งกองทัพออกไปนะแค่ส่งกองทัพออกไปเก็บไปเก็บมันนะครับใช้คำว่าโจมตีจริงๆไปเก็บมันนะครับ จะมีอยู่ทั่วแผนที่ครับ วันแรกๆนี่จะมีเยอะมากนะครับตอนนี้ก็ลดลงไปหน่อยนะเพราะว่าอันที่โดนเก็บไปแล้วก็จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บให้ครบ 20 อันแล้วก็เอาไปซ่อมประตู ถ้าหาไม่เจอนะครับ ให้เกมมันช่วยหาได้นะครับ กดไปที่ฟอสซิลนะครับ กดไปที่ไปท้าทายนะครับ เขาจะพาไปหาอันที่อยู่ใกล้ๆคุณนะครับเนี่ยอีก 3 อันนะครับ อีก 3 อันครบนะนี่เจออีกอันนี่วาร์ปไปใกล้ๆได้เลยครับผมอยู่ในเกาะนะครับ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยเปลืองวาร์ป <laughs> ถ้าเพื่อนๆอยู่บนดินแดนอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ต้องเสีย1วาร์ปถูกไหม แต่ผมอยู่บนเกาะครับ สามารถวาร์ปไปในประเทศของตัวเองได้ฟรี ในประเทศตัวเองนะ ประเทศผมคือสีม่วงนะครับ ผมวาร์ปไปไหนก็ได้ในพื้นที่สีม่วงเนี่ยฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นออกนอกพื้นที่แล้วเนี่ยเสียวาร์ปเหมือนกันครับ จำนวนที่ท้าทายวันนี้0ก็คือผมได้ครบแล้วนะครับ ครบแล้วก็ไปที่ประตูมิติเลย นี่ มาส่งกัน นะครับส่งเพื่อเอาคะแนนนะครับ คือผมเก็บมาตั้งแต่วันแรกนะครับ <laughs> ด้วยความเข้าใจผิดว่าจะเหมือนกิจกรรมอื่นๆคือกดค้างได้ ปรากฏว่ากดไม่ได้ครับ ผมต้องส่งแบบนี้ <laughs> ไปอีก86ครั้ง อ่ะ85ครั้งแล้ว <laughs> อ้าวนะครับส่งครบแล้วนะครับหมดแล้ว นะ ก็ไปดูกันนะครับว่าจะได้รางวัลอะไรบ้าง นี่รางวัลคะแนนครับกลับมาที่หน้านี้แล้วดูที่รางวัลคะแนน นะครับ นี่ จะได้ สิ่งสำคัญเลยครับคะแนนเชื่อมโยง เอาไว้ ไปแลกรางวัลใหญ่ นะได้สปอร์ได้ก้าง โอ้ไปไม่ถึงค่ายสัตว์ป่า ถ้าอยากจะได้ถึงก็ ต้องเสียตังค์ครับ ไม่ได้เงินฉันหรอก <laughs> นะเนี่ยต้องเสียตังค์มาซื้อ ฟอสซิลไตโลไบต์เพิ่มนะครับ เพราะว่าเก็บเองเนี่ยมันหมดแล้วนะครับ นะ โอเค ใส่ฟรีได้แค่นี้ครับใส่ฟรีมาได้แค่หมื่นเดียวนะครับ ก็ไม่มีปัญหา ต่อไปครับนี่ คะแนนการเชื่อมโยงเอามาแลกของที่สวัสดิการ monster ครับ นี่ อันกลางครับที่เป็นหน้าก็อดซิลล่าเต็มๆนะครับอันนี้นะครับ สำคัญที่สุด ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้แลกอะไรเลยนะ สำคัญสุดคืออันนี้ครับ skin รัง เพราะมันได้ buff การโจมตีของมดทหารทั้งหมด 0.5% นะครับ แล้ว ที่เหลือ ก็เนี่ยเลือกเอานะครับ ภูมิทัศน์ ก็คือสิ่งตกแต่งรัง นะครับจะมีอันนี้บวก 0.2 นะครับบวกชีวิตมดทหาร 0.2 อันอื่นจะเป็น บวกป้องกัน จาก skill มดพิเศษ 0.1 แล้วก็ การโจมตีจาก skill มดพิเศษบวก 0.1 นะครับ ก็เลือกเอา นะส่วนตัวเอา 0.2 ดีกว่า <laughs> งก ต่างกันแค่ 0.1 ก็โอเคแล้วนะครับ นะหรือเพื่อนๆจะเอาไข่สัตว์ 2 ดาวก็ได้นะครับตามใจ นะครับ หรือใครอยากได้แมงสาบ นะอยากได้ก้างอยากได้ นิวเคลียสไฮฟายีนนะครับเอาไว้อัพยีนเซลล์แบคทีเรียเชื้อราก็แล้วแต่เลยนะครับ กรอบ ใครอยากได้กรอบไม่มีโบนัสนะครับ <laughs> ได้แค่กรอบอวตาร มาเท่านั้นเองนะครับ อ่ะผม เอาภูมิทัศน์ดีกว่านะครับเพื่อมันจะได้บัฟ มดทหารอีก 0.2% ก็ยังดี นะครับ แลกเลย ยืนยัน นะครับนี่ผมแลกมา2ชิ้นแล้วนะครับ skin รังแล้วก็ ภูมิทัศน์เหลือ 1,200 นะครับ 1,200 ก็ แน่นอนครับแมงสาบของเรา <laughs> แมงสาบของเรา นะยังเหลืออีก700นะครับยังเหลืออีก700โอเคเหลืออีก200ผมจะแลกเจ้าสิ่งนี้นะครับเอาไปอัพเซลล์เหมือนกันเซลล์ยีนแบคทีเรีย นะครับ แลกได้220นะครับ เหลือเศษ10นี่ยังอุตส่าห์เหลือเศษให้แลกได้อีก2ชิ้น <laughs> อ้าวเพื่อนๆจะแลกอะไรก็ตามใจนะครับอันนี้ไม่ว่ากัน นะแค่แนะนำ นะครับว่าสำคัญสุดคือ skin รังนะครับคือเจ้าสิ่งนี้เพราะมันได้โบนัส นี่ skin รังนะครับ นะมันได้โบนัสด้วย นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอื่นใดหรืออยากให้ทำคลิปใดเพิ่มเติมนะครับ สามารถ ทักแชทมาได้นะครับผมจะใส่ ลิงก์ Facebook แล้วก็ Line ส่วนตัวของผมไว้นะครับเพื่อนๆ add friend แล้วก็ ทักแชทเข้ามานะครับ พูดคุยเข้ามาส่งรูปเข้ามานะ รูปสวัสดีตอนเช้าไม่ต้องนะครับ <laughs> ขอรูปเกมที่คุณสงสัยนะครับถ่ายรูปหน้าจอส่งเข้ามาว่าเอ้ยอันนี้ทำยังไงอันนี้อัพยังไงนะครับเข้ามาได้ ใน YouTube เนี่ยมันพิมพ์ได้แต่ตัวหนังสือครับ นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของเพจเกมมด ภาษาไทยให้ด้วย นะครับจะได้มาพูดคุยกัน นะครับในกลุ่มคนไทยที่เล่นเกมมด นะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฝากผู้สนับสนุนรายการสักนิดนะครับ
ถ้า iPhone iPad Notebook PC ที่เพื่อนๆใช้เล่นเกมมดอยู่มีปัญหา iPad แบตบวมแบบนี้สามารถเปลี่ยนแบตใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ เพียงติดต่อมาที่ Geek Computer 0819265244 นอกจากนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการกล้องวงจรปิดที่เห็นหน้าชัดๆแบบนี้ เห็นเลขทะเบียนชัดๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ที่ Geek Computer 0819265244 หรือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเกี่ยวกับจานดาวเทียม ประตูรั้วรีโมทต้องการติดตั้งใหม่ หรือซ่อมของเก่าที่ใช้งานไม่ได้ ก็ติดต่อมาได้เช่นกันที่ กิ๊กคอมพิวเตอร์ 0819265244 ยินดีให้บริการครับผม